หากว่าท่านใดชอบนะครับ กุกเดียวเสียงเล็กๆนะฮะ ลองพิจารณาดูตัวนี้นะครับ อายุกรงเนี่ยจริงๆกรงเดี่ยวเนี่ยไม่ถึงเดือนนะครับ หรือไม่ก็ประมาณเกือบเดือนเนาะ แต่ที่อยู่ในกรงรวมเนี่ยนะครับ ก็น่าจะอยู่ในราวประมาณสัก3 เดือนถึง4 เดือนได้นะครับ นี้เพิ่งปิดขึ้นมาอยู่กรงเดี่ยวนะครับ แยก หางกำลังขึ้นนะครับได้สักประมาณ3นิ้วได้นะครับหางนะครับ เพราะว่าอยู่ในกรงรวมนั้นมันค่อนข้างที่จะแคบนะครับ ผมเพิ่งดึงขึ้นมานะครับ ตัวนี้นี่อยู่ป่านี่มากคู นะครับ มีคารมเหมือนกันนะครับคารมบางๆคูเยอะนะครับโดดเป็นคูโดดเป็นคูนะครับตัวนี้ เหนียวด้วยนะครับชั่วโมงกว่าจะได้นะครับ เป็นนกที่ฉลาดนะครับ ไม่ผีผามนะครับเล่นเชิงดีนะครับ ตัวนี้ เริ่มจะอยู่กรงแล้วเริ่มจะนิ่งนะ อายุกรงประมาณเดือนนะครับกรงเดียวนะ กรงรวมก็อยู่ในราวสัก 3-4 เดือนได้นะครับอยู่ในกรงรวมนะครับ กุกเดียวเสียงเล็กนะครับแหลมแหลมกลมๆนะครับกลมๆใสๆอย่างนี้เนาะใสๆกลมๆนะครับ เล็ก เล็กแหลมกลม ยังไงดี <laughs> บางครั้งบางทีใช้ภาษาอาจจะไม่ถูกนะฮะต้องขออภัยพี่ๆเพื่อนๆอาจารย์ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ตัวนี้ กุกเดียว นะครับเสียง เล็กนะครับ เล็กที่สุดในบ้านแล้วมั้งตัวนี้นะครับ กุกเดียวเสียงใหญ่นะครับ ตัวนี้เรียกให้ฟังนะครับเมื่อกี้ แต่โยนยังไม่ได้ยินเลยนะครับตอนนี้ ก็คือผมได้ยินแล้วนะครับแต่จะให้มันขันให้ถ่ายตอนขันโยนนะครับตอนนี้ ยังไม่มีทีท่าว่าจะขันโยนนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ ยังไม่ค่อยคุ้นคนเท่าไหร่นะครับเพิ่งปิดขึ้นกรงเดี่ยวมานะครับ ต้องขออภัยเสียงไก่เสียงอะไรรบกวนนะฮะเพราะว่าผมเลี้ยงไก่มันก็เอาแขวนไว้ใน โรงเรือนไก่ด้วยอะไรด้วยนะครับ แยกขันขังไว้ แขวนไว้นะครับ นี่ยังก็ไม่ขันนะพวกนี้นะฮะ เนี่ยครับตัวนี้ขันละกุกเดียวนะครับ ตามคลิปเลยนะครับ ตามคลิปที่ว่าโดดคูโดดคูนะตัวนี้นะครับ เปลี่ยนคอนก็คูเปลี่ยนคอนก็คูมาขันกุกเดียวนะฮะตัวนี้ ไม่เห็นเปล่า <laughs> นะครับอาจจะไม่เห็นนะเห็นนะ เนี่ยฮะตัวนี้ ขันแล้วได้ยินแล้วครับ ขันโยนกุกเดียวนะครับ นี่ก็จอมลีลาเหมือนกันนะครับกว่าจะเข้าได้โอ้โหนานมากครับเกือบเกือบชั่วโมงครับ เปลี่ยนคอนก็คูเปลี่ยนคอนก็คูนะฮะตัวนี้ โดดวนไปวนมาครับโดดก็คูโดดคูโดดคูฮะ กว่าจะได้ตัวนะครับ นะครับ เผื่อว่าพี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะครับชอบรักนะครับนกป่านกเขาใหญ่ป่าลำพูนนะครับ มันก็ไม่ใช่ว่าป่าลึกนะครับก็คือ แถวชนบทนะพูดถึงในสวนลำไยนะฮะ อำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนะครับเผื่อว่าพี่ๆเพื่อนๆสนจิตสนใจนะครับที่จะ เอาไปเข้าค่ายนะครับเอาไป ฟังเสียงนะครับหรือไม่จะเอาฝึกไว้ฝึกทำนกต่ออะไรเงี้ยฮะ ก็ลองพิจารณาดูนะครับตัวนี้นะครับตัวที่กรงเหล็กนะฮะ กุกเดียวเสียงใหญ่นะฮะเมื่อกี้ได้ยินเสียงเรียกนะครับ พอเห็นผมจับมือถือจับกล้องมานะครับมันก็เงียบไปแล้วนะครับ ก็ยังไม่ค่อยนิ่งเท่าที่ควรนะครับ ตัวนี้นะครับ มีคารมนะฮะ กุกเดียวนะครับ และตัวเมื่อกี้นี้ กุกเดียวเหมือนกันเสียงเล็กนะครับตัวนี้ก็มีคารมเหมือนกันแต่คารมบางกว่าตัวนี้ บางกว่าเสียงใหญ่นะครับแต่ก็มากครูเก่งครูเก่งนะครูทีดี นะครับกันแล้วครับ ถ้าปิดแล้วคลุมผ้าเนาะ ให้กินอาหารดีๆหน่อยเงี้ยเนาะ น่าจะขึ้นไวนกนี้นะครับ เนี่ยดูครับไม่ได้คลุมผ้าไม่ได้อะไรเลยนะฮะปล่อยอย่างเงี้ย เพียงแต่ผมคัดแยกไว้เท่านั้นนะครับให้รู้ตัวนั้น ตัวนี้อย่างนี้นะที่เราไปตามหมายนะครับ ตอนอยู่ในกรงรวมแล้วก็ใช้เคเบิลไทนะครับ ตัดขาไว้นะ ก็แยกออกมาแล้วตัดปล่อยกรงเดียว
วางผ้า
วันนั้น นกป่าเข้ามากินอาหารแถวๆเนี่ยพื้นโรงเรือนเนี่ย มีกระดิกปีกด้วยนะตัวนี้ขีบปีกเนาะ มีเรียกและขีบปีก ตัวนี้ ที่จริงก็ว่าจะให้อาจารย์ทาง ที่ติดต่อมาเหมือนกันนะครับตัวนี้คุยกันไว้แล้วนะครับเนาะแต่ไม่รู้จุดหมายปลายทางนะครับว่า วันไหนยังไงนะครับเอาแน่แต่ว่าไม่รู้ว่า วันไหนนะครับเนาะ ก็เผื่อว่าพี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะฮะ ชอบรักจะเอา ก่อนนะครับก็ได้นะครับ ไม่เป็นปัญหานะครับเพราะว่านก เราก็ไปต่อมามันก็ได้มาเรื่อยๆนะครับมันเยอะ เกินที่เราจะเลี้ยงนะฮะ ก็คือ คัดแยกประเภทไว้เบื้องต้นนะครับก็คือหลักๆแล้วก็หามาเลี้ยงนะครับไม่ได้หามาจำหน่ายโดยตรงเนาะ ก็เพื่อว่า คัดเบื้องต้นเผื่อว่า ท่านใดชอบรักลักษณะนี้สไตล์นี้อย่างเงี้ยเนาะ ก็แบ่งปันกันไปนะครับตาม เหมาะสมนะครับ โยนให้ได้ยินหน่อยสิ เรียกแล้วครับเรียกอีกแล้ว นะครับเสียงก็ค่อนข้างใหญ่นะ แต่นกมันยังไม่สุดนะครับถ้าสุดกว่านี้ก็น่าจะขยายกว่านี้นะครับเปิดเสียง ให้ดังกว่านี้แน่นอนนะครับ แยกจากกรงเดี่ยวกรงรวมมาขึ้นกรงเดี่ยวเนาะย้ำอีกรอบนึง นะครับ ตัวนี้นะครับตัวผ้าแดงนี่เป็นกุกเดียวเสียงเล็กนะครับตัวนี้โล่งๆไม่มีคารมนะครับ ไม่มีคารมแต่แข้งเป็นนกแข้งแตกนะครับ เป็นเกล็ดแข้งแตก นะเกือบสุดนะฮะ ยังไม่สุดก็เหลืออีกสักเกล็ดนึงนะฮะโดยประมาณนะฮะ ทั้งสองข้างแตกทั้งสองข้างนะครับแตกตลอดนะครับแบบเกล็ดไก่ชนนะฮะตัวนี้กุกเดียวเสียงเล็กนะไม่มีคารมนะครับนกโล่งๆนะครับ ตัวนี้มีตัวเสียงใหญ่นี่มี ละกรงไม้นี่ยังไม่ขันนะฮะ ดิ้นนะครับ ไม่ขัน ตัวนี้ก็ขันแล้วกุกเดียวที่ว่า มากคูตัวนี้นกมากคู ไม่ยอมขันโยนให้ได้ยินนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะพาพี่ๆเพื่อนไปดูกันใกล้ๆครับผม ลักษณะหรือว่า ลายปีกลายอะไรนะครับ ผมก็แขวนไปตามโรงเรือนไก่ของผมเนี่ยนะครับ อาจจะลกลูกตาลูกหูลูกตาไปหน่อยก็ต้องขอกราบขออภัยด้วยนะครับ นะครับ ตัวนี้นี่คือหมายความว่า นะครับขนมันจะ นี่หน่อย นะครับ ยับยับหน่อยเพราะว่าออกจากรวมมานะฮะแล้วรวมมันแคบด้วยไม่ใช่ว่าโล่งๆกว้างๆก็ไปอย่างนะครับ พวกนั้นนี่มันจะไม่หักถ้ามีกรงรวมใหญ่ๆกว้างๆหน่อยเนาะของผมมันแคบนะฮะ ตัวนี้ กุกเดียวเสียงใหญ่มีคารมนะครับ ตัวนี้ นี่ นะครับ ย้อนแสงหรือเปล่า <laughs> ผมก็ไม่รู้ จับกล้องถ่ายอย่างเดียวเลยนะ เห็นไหมครับ ย้อนแสงต้องขออภัยด้วย นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูเสียงเล็กโล่งๆไม่มีคารมดูนะฮะ เนี่ยครับมันจะย้อนแสงนะครับ แสงแดดมาช่วงนี้ด้วย ครับ เอาคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับคร่าวๆก่อนนะครับ ถามเพิ่มเติมได้นะครับ นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ ตัวขันยนต์ หัวคลิปนะครับตัวนี้สวยนะฮะตัวยาวดีนะครับ ขนก็หางก็เริ่มออกแล้วนะครับเริ่มงอกออกมาได้สัก ประมาณ2นิ้ว3นิ้ว3นิ้วได้นะครับตัวนี้ดูครับ ตัวนี้นี่มากคูเก่งมากนะครับอยู่ป่า มีคารมนะครับตัวนี้ มีคารมตัวนี้ ดูครับ เนี่ยครับ เสียงเล็กใสๆได้ยินไกลๆนะครับตัวนี้ เอาแล้วนะครับยังไงก็ฝากคลิป ไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม ก็ขอ ฝากพี่ๆเพื่อนๆอาจารย์ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับกด แจ้งเตือนไว้ด้วยก็ดีนะครับเผื่อได้อัพคลิปใหม่ๆเข้ามานะครับท่านจะได้รับชมนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิป นะครับได้ ไปตามต่อนกดีๆหมานๆแบบนกมงคลนกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> ครับจะได้หมานนกมงคลบ้างกับเขาบ้างนะครับ ฝาก ช่องเล็กๆซุ้มค่ายเล็กๆนะครับ ไว้ด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านครับสวัสดีครับ